สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปนี้ก็จะถึงคิวของเรื่องราวเกมเจลีกคู่ระหว่างอุราวะ เรด ไดมอนด์กับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสที่เสมอกันไปแบบไร้สกอร์กันบ้าง โดยจะเป็นบางความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นจากทั้งสองทีมที่มีต่อฟอร์มการเล่นของธีราทรบุญมาทันในเกมนี้ ซึ่งพวกเขาจะมีมุมมองต่อผลงานของแบ็คซ้ายชาวไทยของเราอย่างไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวขอเชิญไปรับฟังกันดูเลยครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่ feedback จากแฟนบอลชาวโยโกฮาม่ากันก่อน ซึ่งท่านแรกนั้นได้มากล่าวถึงการเล่นของโก๋อุ้มในนัดนี้ว่าแบ็คทางด้านซ้ายอย่างธีราทรมีการผ่านบอลที่สวยงาม การวางบอลสามารถทำได้ดี การยืนตำแหน่งก็ดีอย่างยิ่ง และการประสานงานกับเอนโดก็สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าการผ่านบอลด้วยเท้าด้านในของธีราทรถือเป็นแบบอย่างได้ดีจริงๆ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองว่าการเล่นร่วมกันระหว่างเอนโดและธีราทรสามารถนำไปสู่การสร้างสรรค์โอกาส แต่อย่างไรก็ตามคุณภาพในการครอสบอลและก็คุณภาพในการยิงประตูยังคงแค่พอใช้ ผมต้องการให้เราสามารถทำผลงานให้ได้ดี เพราะว่าความคาดหวังของผมนั้นมีสูง ส่วนแฟนบอลคนต่อมานั้นได้มองว่าฮาทานากะและธีราทรนั้นคือของจริง และโดยฟุตบอลแบบมารินอสทำให้เราสามารถลำเลียงบอลกันจากแดนหลังขึ้นไปได้มาก ส่วนโอคิฮาระนั้นเล่นได้ไม่ละเอียดนัก แต่ก็ถือว่ายังสามารถทำผลงานได้ดี ในขณะที่ผู้เล่นอย่างคีดะนั้นรู้สึกว่าบอลจะไม่ค่อยอยู่กับเท้า ส่วนในด้านตัวรุกอย่างเอริกนั้นทำผลงานในเกมนี้ได้ไม่เลว เพียงแต่ว่าการตัดเข้าในของเขาในตำแหน่งที่ต่ำมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร จึงอยากจะขอให้เขาหยุดทำแบบนั้น ส่วนแฟนบอลของทีมโยโกฮาม่าคนต่อมานี่ได้มีความคิดเห็นว่าเราเดินเครื่องในเกมนี้กันช้า แม้ว่าอะไรมันจะดีขึ้น แต่ก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุง สิ่งที่ผมคิดว่าดีก็คือการที่เราสามารถปั้นเกมขึ้นมาได้จากแดนหลัง และผมเองก็เซอร์ไพรส์มากกับการผ่านบอลที่แม่นยำของธีราทร แต่ก็ยังมีสิ่งที่น่าผิดหวังที่เราไม่สามารถจบสกอร์กันได้ ทั้งที่ผู้เล่นของอุราวะนั้นดูจะหมดสภาพกันแล้วหลังจากจบเกม ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่าธีราทรนั้นมีการลำเลียงบอลที่ยอดเยี่ยมและก็แม่นยำ ส่วนคิดะและโอกิฮาระก็มีส่วนร่วมในการปั้นเกมโดยการสร้างทางเลือกที่หลากหลายในรูปทรงสามเหลี่ยม แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมานั้นได้มาคอมเมนต์ในมุมมองที่แตกต่างกันออกไปครับ โดยเขาได้มากล่าวว่าผมรู้สึกว่าการเติมเกมของธีราทรนั้นช้า อันทำให้เกมของเรานั้นขาดความต่อเนื่องทางด้านฝั่งซ้าย ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวว่าผลการแข่งขันมันน่าผิดหวัง แต่ธีราทรนั้นยอดเยี่ยมรวมทั้งฮาทานากะด้วย มันดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่มีความผิดพลาดเลยด้วยมั้ง ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงแบ็คซ้ายชาวไทยของเราอีกว่า ธีราทรนั้นดูจะดีขึ้นและก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมาก็มองว่าการผ่านบอลของธีราทรในเกมนี้ทำงานได้เป็นอย่างดี เช่นเดียวกับมาโกสที่ก็สามารถทำได้ดีเช่นกัน ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมอีกว่า ความเป็นอิสระของมาโกสนั้นมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่อย่างไรก็ตามมันมีผู้เล่นบางคนที่อยู่ในสภาพที่ดีรวมทั้งธีราทรด้วย ฟุตบอลมันจะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้เลยถ้าความแม่นยำตกหล่นไปเพียงเล็กน้อย ดังนั้นจงเชื่อมั่นในพลังของผู้เล่นและเหล่าสตาฟโค้ชทุกคน ส่วนความคิดเห็นหลังจากนี้จะเป็นของแฟนบอลทีมอุราวะเรดกันบ้าง โดยท่านนี้ได้มากล่าวถึงนักเตะไทยของเราว่า ธีราทรดูจะเป็นสิ่งที่สร้างปัญหาให้กับเราที่สุด ในขณะที่แฟนอุราวะท่านถัดมานี่ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกไปเพียงสั้นๆว่าฉันกลัวธีราทร ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่าธีราทรเป็นคู่ต่อสู้แต่ว่าเขาก็เก่งจริงๆ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มากล่าวเชิงตัดพ้อต่อความสามารถในการเล่นในเกมนี้ของอุ้มครับว่าฉันเกลียดการเล่นของธีราทรแต่ว่าฉันก็ชอบเซนส์ในการผ่านบอลของเขา เช่นเดียวกับท่านถัดมาที่ก็ได้มากล่าวในทำนองเดียวกันครับว่าฉันไม่ชอบธีราทรเอาซะเลย ส่วนแฟนบอลของทีมเจ้าถิ่นในลำดับต่อมานั้นก็ได้มองว่าธีราทรเนี่ยเก่งอยู่ในระดับที่สามารถติดทีมชาติญี่ปุ่นได้เลย ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความคลางแคลงใจครับว่าผมสงสัยมากเลยว่าทำไมทีมอย่างโกเบถึงไม่เอาธีราทรเอาไว้ใช้งาน ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยครับว่าธีราทรเนี่ยอยู่ตรงไหนผมคิดว่าเขาเป็นแบ็คซ้ายแต่ทันทีที่เขาข้ามแดนเขาจะไปอยู่ตรงกลาง ส่วนแฟนบอลของอุราวะในลำดับต่อมาก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้มาบ่นครับว่าการเติมเกมรุกของธีราทรมันสร้างปัญหาให้กับเราจริงๆ ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าธีราทรนั้นเป็นเหตุผลทำให้เซกิเนะต้องดันขึ้นสูงอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะไปสกัดกั้นเขา มาที่ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านสุดท้ายในคลิปนี้ที่ได้มากล่าวว่ามันอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเอาธีราทรมาเปรียบเทียบเพราะผมรู้สึกว่าทางฝั่งขวาของเราด้อยกว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับทางฝั่งซ้ายของมารินอส ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลทั้ง2ทีมจากทาง Twitter และก็ Bulletin Board ที่ผมได้เก็บเรียบเรียงมาให้ได้รับฟังกัน อาจจะไม่ได้มากมายนัก แต่ก็หวังว่าจะเป็นที่พึงพอใจของเพื่อนๆกันบ้างไม่มากก็น้อยล่ะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้าสำหรับในตอนนี้คงต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ